เบา Podcast เรื่องเล่าที่อยากให้คุณใจเบาก่อนนอน สวัสดีค่ะ หมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะ เบา Podcast วันนี้เป็นหนังสือเสียงเล่มที่มีชื่อว่ากลัว เขียนโดยท่านติช นัทฮัน พระภิกษุชาวเวียดนาม วันนี้เป็นตอนที่ สิบหก นะคะ มีชื่อว่าแปรเปลี่ยนความกลัวเป็นความรัก มนตราสี่ประการ ไปฟังกันค่ะ เรามีความกลัวอันยิ่งใหญ่ที่ติดเป็นนิสัยในตัวเรา กลัวหลายสิ่งหลายอย่าง ความตาย การสูญเสียคนที่เรารัก การเปลี่ยนแปลง การอยู่อย่างโดดเดี่ยว การฝึกเจริญสติจะช่วยให้เราสัมผัสความไม่กลัว มีเพียงที่นี่และขณะนี้เท่านั้น ที่จะทำให้เราได้รับการปลดปล่อย และมีความสุขโดยสมบูรณ์ ความโศกเศร้า ความกลัว และความสิ้นหวังเป็นเหมือนกองขยะ แต่ทว่ากองขยะนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตจริง และเราจำเป็นต้องมองอย่างลึกซึ้งเข้าไปในธรรมชาติของสิ่งเหล่านั้น เราสามารถฝึกปฏิบัติแปรเปลี่ยนกองขยะเหล่านั้นให้กลายเป็นดอกไม้ เราไม่ควรโยนสิ่งใดทิ้งไป ทั้งหมดที่เราต้องทำคือเรียนรู้ศิลปะแห่งการทำปุ๋ย การแปรเปลี่ยนขยะของเราให้กลายเป็นดอกไม้ การฝึกปฏิบัติทางพุทธศาสนา เราเห็นการปรุงแต่งของจิต ซึ่งรวมถึงความกรุณา ความรัก ความกลัว ความโศกเศร้า และความสิ้นหวัง เหล่านี้เป็นอินทรียวัตถุตามธรรมชาติ เราไม่ต้องหวาดกลัวสิ่งเหล่านี้เลย เพราะกระบวนการแปรเปลี่ยนเกิดขึ้นได้เสมอ เพียงแค่ยิ้มและหายใจอย่างมีสติ เราก็จะเริ่มแปรเปลี่ยนสิ่งเหล่านั้น เมื่อเรารู้สึกกลัว หงุดหงิด รำคาญ หรือเศร้าใจ เราเพียงยอมรับการมีอยู่ของความรู้สึกเหล่านั้น และฝึกปฏิบัติมนตราดังต่อไปนี้ มนตราเป็นมนต์วิเศษ ซึ่งเมื่อเอื้อนเอ่ยออกมาก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้ มนตรานี้สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเราและเปลี่ยนแปลงผู้อื่นด้วย แต่หากจะให้ศักดิ์สิทธิ์ เธอจะต้องกล่าวมนต์นี้อย่างมีสมาธิ ด้วยกายและจิตที่รวมเป็นหนึ่ง ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เธอพูดในสภาวะเช่นนี้ จะกลายเป็นมนตรา ฉันแบ่งปันมนตราทั้งสี่ประการ เพื่อเกื้อกูลการฝึกปฏิบัติ การกลับมาที่นี่อย่างแท้จริง เพื่อตัวของเราและคนที่เรารัก ปลดปล่อยความกลัว บ่มเพาะรักแท้ และฟื้นคืนการสื่อสาร มนตราเหล่านี้มีประสิทธิภาพมากในการรดน้ำเมล็ดพันธุ์แห่งความสุขในตัวเรา ในคนที่เรารัก และแปรเปลี่ยนความกลัว ความทุกข์ และความโดดเดี่ยว มนตราเพื่อมอบการดำรงอยู่ในปัจจุบันของเธอ ของขวัญล้ำค่าที่สุดที่เธอจะสามารถมอบให้คนที่เธอรัก คือการดำรงอยู่ในปัจจุบันอย่างแท้จริงของเธอ ดังนั้นมนตราบทแรกจึงเรียบง่ายมาก ที่รัก ฉันอยู่ที่นี่เพื่อเธอ ในชีวิตทุกๆวัน พวกเราส่วนใหญ่มีเวลาน้อยมากที่จะบ่มเพาะความรักของเรา เราทุกคนล้วนยุ่ง ในช่วงเช้าขณะนั่งรับประทานอาหารเช้า เราก็ไม่ได้ให้เวลาเพื่อมองดูคนที่เรารัก เรากินอาหารเร็วมาก พร้อมกันนั้นก็คิดถึงสิ่งอื่นไปด้วย บางครั้งเราก็กางหนังสือพิมพ์อ่าน ซึ่งปิดกั้นใบหน้าของคนที่เรารัก เมื่อกลับบ้านในช่วงค่ำ ก็เหน็ดเหนื่อยเกินกว่าที่จะมองใบหน้าพวกเขา เมื่อเธอรักใครสักคน สิ่งดีที่สุดที่เธอจะมอบให้เขาได้ คือการดำรงอยู่ของเธอ เธอจะรักได้อย่างไร ถ้าเธอไม่ได้อยู่ตรงนั้น จงกลับมาอยู่กับตัวเธอเอง มองตาของเขาและพูดว่า ที่รัก เธอรู้อะไรไหม ฉันอยู่ที่นี่เพื่อเธอ เธอกำลังมอบการดำรงอยู่ของเธอให้เขา เธอไม่ได้ถูกครอบงำด้วยอดีตหรืออนาคต เธออยู่ที่นั่นเพื่อคนที่เธอรัก เธอจำเป็นต้องพูดสิ่งนี้ด้วยกายและจิตของเธอไปพร้อมๆกัน แล้วเธอจะเห็นความเปลี่ยนแปลง มนตราเพื่อรับรู้ถึงคนที่เรารัก มนตราที่สองคือ ที่รัก ฉันรู้ว่าเธออยู่ตรงนั้น และฉันมีความสุขมาก การดำรงอยู่ตรงนั้นเป็นขั้นตอนแรก และการตระหนักถึงการดำรงอยู่ของผู้อื่นเป็นขั้นตอนที่สอง เพราะเมื่อเธอดำรงอยู่ตรงนั้นอย่างสมบูรณ์ เธอจะรับรู้ได้ว่า การดำรงอยู่ของคนที่เธอรักเป็นสิ่งล้ำค่า เมื่อเธอโอบกอดคนรักของเธออย่างมีสติ คนรักของเธอจะเบ่งบานเหมือนดอกไม้ การมีความรักเป็นสิ่งแรกของทั้งหมดที่จะรับรู้ถึงการดำรงอยู่นี้ มนตราสองข้อแรกนี้สามารถนำความสุขมาให้ในทันที แม้ว่ากายของคนที่เธอรักจะไม่ได้อยู่ที่นั่น แต่เธอก็สามารถใช้โทรศัพท์หรืออีเมลเพื่อบอกเขาว่า ที่รัก ฉันรู้ว่าคุณอยู่ตรงนั้น และนั่นทำให้ฉันมีความสุขมาก สิ่งนี้คือการปฏิบัติภาวนาอย่างแท้จริง การปฏิบัติภาวนาพิเศษเช่นนี้ ประกอบไปด้วยความรัก ความกรุณา ความเบิกบาน และความเป็นอิสระ ซึ่งเป็นองค์ประกอบสี่ประการของรักแท้ที่พระพุทธองค์ทรงอธิบายไว้ มนตราเพื่อปลดปล่อยความทุกข์ มนตราที่สามคือสิ่งที่เธอปฏิบัติเมื่อคนที่เธอรักกำลังมีความทุกข์ ที่รัก ฉันรู้ว่าเธอกำลังมีความทุกข์ นั่นคือเหตุผลที่ฉันอยู่ที่นี่เพื่อเธอ ก่อนที่เธอจะทำสิ่งใดเพื่อช่วยเหลือ การดำรงอยู่ในปัจจุบันอย่างหมดหัวใจของเธอ ก็ได้ปลดปล่อยความทุกข์บางส่วนแล้ว เพราะเมื่อเรามีความทุกข์ เราต้องการการดำรงอยู่ของคนที่เรารักเป็นอย่างมาก ถ้าเรามีความทุกข์ และคนที่เรารักยังคงเฉยเมยต่อเรา เราจะยิ่งเป็นทุกข์มากขึ้น ดังนั้นสิ่งที่เธอทำได้ในทันที คือการแสดงออกถึงการดำรงอยู่อย่างแท้จริงต่อคนที่เธอรัก และกล่าวมนตราอย่างเต็มเปี่ยมด้วยสติของเธอ ที่รัก ฉันรู้ว่าเธอกำลังมีความทุกข์ นั่นคือเหตุผลที่ฉันอยู่ที่นี่เพื่อเธอ แล้วคนรักของเธอก็จะรู้สึกดีขึ้น การดำรงอยู่ของเธอคือปาฏิหาริย์ ความเข้าใจต่อความเจ็บปวดของคนที่เธอรักก็คือปาฏิหาริย์ เธอสามารถมอบมุมมองต่อความรักเช่นนี้ได้ในทันที จงพยายามอยู่ตรงนั้นอย่างแท้จริงเพื่อตนเอง เพื่อชีวิต และเพื่อคนที่เธอรัก รับรู้การดำรงอยู่ของผู้อื่นที่อยู่ในสถานที่เดียวกันกับเธอ และพยายามอยู่ตรงนั้นเมื่อใครสักคนกำลังเป็นทุกข์ เพราะการดำรงอยู่ของเธอมีค่ามากสำหรับเขาคนนั้น มนตราเพื่อร้องขอความช่วยเหลือ มนตราที่สี่นี้อาจจะยากขึ้นสักเล็กน้อย ที่รัก ฉันกำลังเป็นทุกข์ โปรดช่วยฉันด้วย มนตรานี้ใช้เมื่อเธอเป็นทุกข์ และเธอคิดว่าคนรักของเธอเป็นสาเหตุของความทุกข์นั้น หากคนอื่นทำความผิดพลาดแบบเดียวกันนี้กับเธอ เธออาจจะทุกข์น้อยกว่านี้ แต่ทว่านี่คือคนที่เธอรักมากที่สุด เธอจึงมีความทุกข์อย่างลึกซึ้ง และสิ่งสุดท้ายที่เธอควรทำ คือร้องขอความช่วยเหลือจากเขาคนนั้น เธออยากเข้าไปในห้อง ล็อกประตู และร้องไห้อยู่คนเดียว สิ่งนี้อาจจะเป็นความหยิ่งทะนงของเธอ ซึ่งเป็นอุปสรรคในการฟื้นคืนความสัมพันธ์ และการเยียวยา ดังที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ว่า ในรักแท้ไม่มีพื้นที่สำหรับความหยิ่งทะนง เมื่อเธอเป็นทุกข์เช่นนี้ เธอต้องกลับไปหาคนที่เธอรัก และร้องขอความช่วยเหลือจากเขา นั่นคือรักแท้ อย่าปล่อยให้ความหยิ่งทะนงแยกเธอออกจากกัน เธอต้องก้าวข้ามความหยิ่งทะนงของเธอให้ได้ เธอจะต้องเข้าไปหาเขาอยู่เสมอ มนตรานี้ใช้เพื่อกระทำการเช่นนี้ การฝึกปฏิบัติตัวเธอเองก่อน เพื่อนำกายและจิตของเธอให้เป็นหนึ่งเดียว ก่อนที่จะไปหาผู้อื่นเพื่อกล่าวมนตราที่สี่ ที่รัก ฉันกำลังเป็นทุกข์ ได้โปรดช่วยฉันด้วย เป็นสิ่งที่เรียบง่ายมาก แต่ยากยิ่งที่จะทำ เริ่มต้นที่ตัวเธอเอง มนตราทั้งสี่นี้ใช้ทำงานเพื่อขจัดความกลัว ความสงสัย และความรู้สึกโดดเดี่ยว สิ่งเหล่านี้ไม่ซับซ้อนหรือยุ่งยากที่จะทำความเข้าใจ และเธอก็ไม่จำเป็นต้องกล่าวมนตรานี้เป็นภาษาสันสกฤตหรือภาษาจีน ภาษาอังกฤษก็ใช้ได้ดี หรือจะใช้ภาษาไทยก็ได้ เธอเรียนรู้มนตราเหล่านี้ด้วยหัวใจ และเธอต้องมีความกล้าหาญ มีปัญญา และมีความเบิกบานที่จะฝึกปฏิบัติมนตรานี้ การฝึกเจริญสติ การฝึกภาวนา ประกอบด้วยการกลับมาอยู่กับตัวเอง เพื่อที่จะฟื้นฟูความสงบ และความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน พลังที่จะนำตัวเราให้ทำสิ่งเหล่านี้ได้คือสติ และพลังนี้จะนำมาซึ่งสมาธิ ความเข้าใจ และความรัก ถ้าเรากลับมาอยู่กับตัวเอง เพื่อฟื้นฟูความสงบ และความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้ว ก็จะเป็นเรื่องง่ายมากที่จะช่วยผู้อื่น และฟื้นฟูการสื่อสารในความสัมพันธ์ของเรา การดูแลตนเองและสร้างความสงบให้เกิดขึ้นในตนเองอีกครั้ง เป็นปัจจัยพื้นฐานในการช่วยเหลือผู้อื่น เธอสามารถช่วยเหลือผู้อื่นให้หยุดการนำความทุกข์มาสู่ตัวเขาหรือผู้อื่นได้ เมื่อเธอรู้ว่าจะปลดชนวนระเบิดในตัวเธอได้อย่างไร เธอก็จะรู้ว่าจะช่วยเพื่อนของเธอให้รู้จักปลดชนวนระเบิดในตัวเขาได้เช่นกัน อย่างน้อยเราจำเป็นต้องมีความสงบ ความเบิกบาน และความกรุณาสักเล็กน้อยในตัวเรา เพื่อจะให้การช่วยเหลือได้ เราได้สิ่งเหล่านี้จากการฝึกปฏิบัติเจริญสติในชีวิตประจำวัน การฝึกเจริญสติไม่ใช่สิ่งที่ต้องฝึกในหอสมาธิเท่านั้น เราฝึกปฏิบัติในห้องครัว ในสวน หรือขณะที่เราคุยโทรศัพท์ ขณะขับรถ หรือขณะที่ล้างจาน การอยู่ตรงนั้นพร้อมด้วยความงดงาม และการเยียวยาภายในตัว และรอบตัวเรา คือสิ่งที่เราควรทำในแต่ละวัน และเป็นไปได้ที่จะทำสิ่งนี้ในทุกๆกิจกรรมประจำวันของเรา จบบทที่ สิบหก ของหนังสือเสียงกลัวแล้วนะคะ และพบกับตอนต่อไปในวันพรุ่งนี้ ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่เบิกบาน และเป็นอิสระจากความกลัวค่ะ